หมดเวลาแล้ว
หมดเวลารีบโอนแล้ว
มาดิครับ อามงสามมาแล้วนี่ กล้องไทยแล้วพี่แขกถ่ายรูปแล้ว เอาทางฝั่งนี้คนหนึ่งค่ะคุณเจริญครับ
แนวนอนนะคะ มันไม่ปิดหน้าด้านนี้นิดนึงนะโอเคหนึ่งสอง โอเคค่ะอีกรูปนะคะวางชื่อ
ต้องมีความมาหนึ่งสองสาม
เรายังสาวไม่พอ
ได้ แล้วอะไรก็ได้
อุ้ย สวยจังเลย
เพราะว่าพี่ฟ้าไม่สนใจน้อง
อะไร ว้าว
ชาลอตสวยมาก
พี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว
โอ้ ผู้บอกว่าชาลอต
เออไม่เห็นอ่ะ บอสเข้าประจำที่ค่ะบอส เข้าประจำที่ค่ะ ทุกคนนั่งที่ค่ะมองไม่เห็นน้อง
โอเคเดี๋ยวอีกไม่เกิน5 นาทีนะคะเราจะเริ่มงานทีนี้ ฝากตามเพื่อนตามพี่ใครที่อยู่ด้านนอกนะคะหรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่ รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนนะคะพี่ๆสื่อจับจองที่นั่งกันให้เรียบร้อย
มืดมาก
งานเราจะเริ่ม พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
วันนี้เริ่มงามยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลยโอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหม วันเปิดตึกวันที่18ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่18ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะฮะ อ่า
สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เราจะเริ่มงานทีนี้ ฝากตามเพื่อนตามพี่ใครที่อยู่ด้านนอกนะคะ หรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่ รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ พี่ๆสื่อจับจองที่นั่งกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวงานเราจะเริ่ม พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลย
พี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว พี่ฟ้า พี่ฟ้าสวยมากสวยมากเลยสวยค่ะ พี่ฟ้าสวยมากเลยสวยมาก สวยมาก สวยสวยสวยมากเลย ไม่เห็นหน้าเลย
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวอีกไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เราจะเริ่มงานทีนี้ ฝากตามเพื่อนตามพี่ใครที่อยู่ด้านนอกนะคะ หรือว่าเข้าห้องน้ำอยู่ รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ พี่ๆสื่อจับจองที่นั่งกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวงานเราจะเริ่ม พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลย โอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหมฮะวันเปิดตึกวันที่ 18 ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่ 18 ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะฮะ
ยามดีนะคะร้อยวันพันปีฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกวันนี้เลย โอเคค่ะ
รู้ไหมว่าฝนตกวันเดียวกับวันอะไรรู้ไหม วันเปิดตึกวันที่ 18 ฝนตก แล้ววันนี้ก็วันที่ 18 ฝนตกอีกนะฮะแต่วันนี้ฝนตกมาเป็นพันล้านเลยนะฮะ โอเคนะครับเหลือ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับ เหลือ3 นาทีจะเริ่มงานนะครับ โอเคนะครับ เหลือ3 นาทีจะเริ่มงานนะครับ